สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงใหม่ของช่องนะซึ่งก็คือช่วงจัดอันดับนั่นเอง โดยตามชื่อคลิปเลยเนาะวันนี้ เราผมก็มี Beyblade โฟร์ดี ทั้งหมดที่วางอยู่ตรงหน้าท่านแล้ว <laughs> อาจจะทวงว่าอ้าวบางตัวมันก็อยู่ในภาค โฟร์ดี นี่ อย่างเช่นเนี่ยไลร่าอะไรพวกเนี้ยเบลเซบับอะไรพวกเนี้ย ผมที่ตัวที่ผมนับเป็น Beyblade โฟร์ดี อ่ะผมจะตีไว้ว่าต้องเป็นตัวที่มีน้ำหนักนะฮะ มีน้ำหนักอย่างหรือมีเหล็กสองชั้น ถึงไม่มีเหล็กสองชั้นมันก็จะมีน้ำหนักหนักกว่าพวกแบบว่าพวกนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน Beyblade โฟร์ดี จะต้องสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกที่เปลี่ยนโหมดไม่ได้ก็อาจจะถูกปรับตกไป อย่างตัวเนี้ยอุตส่าห์เป็น Legendary Blader ซะด้วย แต่ดันถูกปัดตกซะได้น่าเสียดายนะฮะ ก็ พวกนี้ผมจะเอามาจัดอันดับเนาะ ซึ่งอันดับเนี่ยผมก็จะตัดสินจากดีไซน์นะครับ แล้วก็ การเล่นเป็นยังไง ตรงตามคอนเซปต์ที่เขาออกแบบมาไหมนะฮะ แล้วก็ ดีไซน์ที่ดีไซน์ออกมาแล้วอ่ะมันมีผลต่อความคงทนของ Beyblade ไหมความคงทนก็คือว่ามันพังง่ายไหมหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะว่า Beyblade โฟร์ดี เนี่ยภาคนี้จะเป็นภาคที่ผมว่าดีไซน์หลาย ๆ ตัว ค่อนข้างจะทำออกมาแล้วบอบบาง หรือว่าพังง่ายนะครับ ก็ผมอ่ะจะเรียง ห้า อันดับ ห้า อันดับที่ชอบที่สุด แล้วก็ ห้า อันดับที่ไม่ชอบนะครับเราโดยจะไล่สลับกันไปเนาะ มา เดี๋ยวผมแยกตัวก่อนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน ก่อนอื่นผมจะเปิดด้วยอันดับพิเศษก่อนเลย อันดับพิเศษนี่จะไม่ใช่อันดับที่มันจะนับอยู่ใน ห้า อันดับที่ผมจะจัดนะ แต่ผมจะให้มันเป็นพิเศษก็คือ อันดับที่ผมไม่รู้ว่าผมควรจะจัดมันเป็น อันดับไหนดีนะฮะ ก็คือ สอง ตัวนี้นั่นเอง สอง ตัวนี้มันมีปัญหาอะไร ผมอ่ะรู้สึกว่าผมชอบ สอง ตัวนี้ สอง ตัวนี้เป็นวิวที่ดีมากก็คือเนี่ย Very Arius นะฮะ กับ Ray Unicorn Blitz Unicorno สิ Blitz Unicorno ที่เป็น Wheel Attack ที่น่าจะ ตีแรงที่สุดของภาค Metal แล้วนะครับ แล้วทำไมผมถึงต้องจัดมันมาอยู่ในอันดับพิเศษ เพราะว่าเนื่องจากมันอะต้องพอมัน battle กับตัวอื่นอะมันอะจะเป็นตัวที่ทำลายตัวอื่นเขานะ เพราะว่าด้วยจุดโจมตีที่แข็งแกร่งของมันทั้งสองเนี่ย มันจะทำให้เบอันอื่นอะพังได้ง่ายนะ ซึ่งจะบอกว่าชอบผมก็ชอบนะที่มันเก่ง แต่เจอกึ่งว่าไม่ชอบ ก็ไม่ชอบที่มันจะทำของพังอะ <laughs> ผมก็เลยต้องให้มันให้มันอยู่อันดับพิเศษแบบนี้นะ ไม่รู้จะจัดมันเป็นอันไหนดี สองตัวนี้ก็ ในห้าอันดับที่เหลือ ก็จะไม่มีสองตัวนี้มานับรวมด้วยนะครับ เพราะว่าผมตึบจริง ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน <laughs> เอามาไว้อันดับพิเศษแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ห้า จากตัวที่ผมไม่ชอบเนาะ นี่ ตัวนี้เลยนะฮะ อาจจะสงสัยว่าทำไมอ่ะ สวยจะตายไป ใช่ครับมันสวย แล้ววิวมันอ่ะ จริงๆ ถ้าเกิดนับแค่วิวอ่ะ ผมก็จะไม่ว่าอะไรมันเลยด้วย เพราะว่ามันมันก็ดีอยู่มันเป็นพัฒนาต่อมาจาก Storm อ่ะ มันเหมือน มันเหมือน Storm หรือ Galaxy ที่แบบว่าเป็น โฟร์ ดี เป็นเหล็กสองชั้นอ่ะ แถมยังปรับโหมดได้อีกนะฮะ แต่ที่แย่ของตัวนี้ก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ไอ้นี่ track และ bottom มัน bottom อาจจะไม่แย่มาก แต่ track แปดสิบห้า เนี่ย ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอา track แปดสิบห้า มาใส่กับ Extreme Flat นะ track แปดสิบห้า เป็น track ที่เตี้ยสุดๆ แล้วด้วยความที่วิวมันออกแบบให้มันเนี่ย เห็นไหมมันงุ้มลงมาอีกอะ่ะ พอมันงุ้มลงมาแล้วใกล้พื้นมาก ตัวเนี้ย shoot ลงไปทีอ่ะ แทบจะฆ่าตัวตายเลยนะฮะ ก็คือมันจะ วิ่งวนแล้วก็ครูด แล้วก็ถลายออกนอกสนามไปเอง ถือเป็นตัวที่ ไม่ดีทั้งการเอามาเล่น แล้วก็ ผิดคอนเซปต์ด้วยนะครับ ผมว่า ผมว่าเขาไม่น่าจะออกแบบตัว Attack ที่มันจะฆ่าตัวตายตอนที่มันลงไปในสนามเนาะ อย่างน้อยมันก็ควรชนตัวอะไรออกได้หน่อยนะฮะ ซึ่งมันก็ชนออกได้นะ เหล็กมันก็ดี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะฮะ ต้อง shoot ดีๆหน่อย ซึ่ง เปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงอะ่ะไอ track เนี่ยไม่ดีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ห้าจากที่ไม่ชอบนะฮะ อันดับต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ห้าจากตัวที่ชอบนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Fusion Hades ตัวนี้นั่นเอง ทำไมถึงชอบตัวนี้ ผมว่าเขาฉลาดที่ทำให้มันเป็น Fusion Wheel ที่เป็นยางและเหล็กผสมกันแบบนี้นะฮะ โดยโดยโหมดที่ผมชอบอ่ะอาจจะไม่ใช่โหมดนี้ มันคือโหมด โหมด Defense นะครับ ก็คือ ยางเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนอย่างนี้เนาะ ซึ่งโหมดเนี้ยผมว่ามันฉลาดที่ว่ายางยางที่เขาใช้เนี่ย มันค่อนข้างจะ absorb attack ได้ดี ก็คือ เวลามีใครมาโจมตีมันอะแล้วมันโดนยางอะ มันจะไม่ไม่ไม่ได้กระเทือนมากเนาะ มันจะแบบ มันจะยางมันจะดูดซับแรงอยู่ขั้นหนึ่งนะฮะ ซึ่งถือเป็นดีไซน์ที่ผมว่าได้ไปประยุกต์ในภาค Burst บ้างนะ แล้วก็ค่อนข้างจะชาญฉลาดเลยทีเดียว ไปอันดับต่อไปเลยดีกว่า ต่อมาจะเป็นอันดับที่ สี่ จากที่ไม่ชอบเนาะ ซึ่งนั่นก็คือ Christignus ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบมัน มันก็เป็นตัวที่สวยนะ สวยเลยผมชอบความสวยงามของมัน แต่ว่า ผมอะไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมในเมื่อมันทำสาย defense ที่อุตส่าห์มีเหล็กฟรีได้แล้ว แต่เหล็กมันอะไม่สามารถฟรีได้ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ มันได้แค่แบบดูดิ อย่างนี้คือติดแล้วนะฮะ มันหมุนมากมากกว่านี้ไม่ได้เนาะ มันได้แค่ประมาณ เก้าสิบ องศาเท่านั้นเอง ซึ่ง ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมก็จะไม่ว่าอะไรมาก ก็ว่านิดนึงแหละ แต่ผมก็จะไม่ว่าอะไรมาก แต่ด้วยความที่ว่ามันทำออกมาแล้วอ่ะ มันมีผลต่อการเล่นนะครับ อย่างที่เห็นว่าตัวเนี้ยมันใช้ก้น White Defense เนาะ ก้น White Defense อ่ะควรจะเป็นก้นที่โกง แล้วก็ทำให้เบเบดมี stamina มากๆ แล้วก็ยังไหลตอนที่มันใกล้ตายได้อีกเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย ด้วยความที่มันทำมาแล้ว วิวมันคอกแคกคอกแคกได้อย่างเงี้ยนะฮะ มันทำให้ ตัวเบของมันอะเสียศูนย์ ซึ่งทำให้ มันใช้ประสิทธิภาพของก้น White Defense ตัวเนี้ยได้ไม่เท่าที่ควรจะเป็นนะฮะ จริงๆก้น White Defense ตัวเนี้ยควรใช้ได้ดีกว่านี้มากเลย ควรจะหมุนได้นานมากมากกว่านี้นะฮะ แต่พออยู่กับตัวเนี้ย บางทีอ่ะหมุนไม่ได้นานเท่า Attack บางตัวด้วยซ้ำนะ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นข้อเสียไปนะฮะ น่าจะหมดแล้วงั้นไปที่อันดับต่อไปกันเลย ต่อไปก็เป็นอันดับที่สี่จากที่ชอบเนาะ ตัวนี้เลยแล้วกัน เด็กเส้นของช่องนะครับ <laughs> เป็นเด็กเส้นของผมเองตัวนี้ ชอบมันมาก ด้วยความที่มันหนักด้วย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลนะ ไม่ใช่ว่าเอามาเฉยๆนะ ตัวเนี้ย มันก็เป็นดีไซน์ที่ชาญฉลาดนะผมว่า อย่างอย่างที่ต้องชมเลยก็คือ ดีไซน์ที่การเอาทุกอย่างอะมารวมกัน ถ้าเกิดดูใน Clear View ก็จะเห็นแบบว่าตัวหลายๆตัวเต็มไปหมดหน้าของ Phantom Orion ก็มีหน้าของ Bitlynx ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นดีไซน์ที่ชอบด้วยแถมยังหนัก และลูกเล่นมันก็น่าสนใจอีกด้วยการที่ ไอโหมด Ultimate Balance มันนะฮะ นี่ เหมือนเป็นการเอา Christingnus ตัวเมื่อกี้ <laughs> มาลบจุดด้อยนะฮะ แล้วแถมยังแถมยังเพิ่มจุดเด่นด้วยการ สามารถหมุนตีหมุนไปแล้วก็เปลี่ยนก้นการหมุนได้อีกต่างหากนะฮะ ซึ่งถือเป็นดีไซน์ที่แบบเจ๋งเลยทีเดียว ผมว่าภาค Burst ต้องเอาไปใช้บ้างแหละการแบบว่า วิ่งวิ่งอยู่ในสนามแล้วแบบเปลี่ยนก้นกลางสนามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องมีบ้างนะฮะ แต่ยังไงตัวนี้ก็ลูกรักสุดๆไปเลย ก็ต้องให้แหละ <laughs> เล่นดีด้วย เล่นดีมาก อันดับที่สาม จากที่ไม่ชอบจะเป็นนี่ ตัวนี้เลย จริงๆมันทำผิดอะไรไหม ผมว่ามันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันต้องอยู่กับสนามมันอะถูกไหม แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะ ผมว่ามันตัวมันโดดๆอะมันก็ควรจะเก่งได้กว่านี้นะฮะ เหล็กที่ใช้อะมันค่อนข้างจะเบา มันเบา มันเบากว่าหลายๆตัวในภาค โฟร์ ดี เลยแหละ แล้วก็จุด Impact ของมันอะที่มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย ตรง ตรงมันจะเห็น เห็นไหมครับว่าจุดที่มันชนมันจะใช้พลาสติกชนด้วย อาจจะทำให้ถลอกได้ในอนาคตอันไกลนะฮะ แล้วก็ผมเอาลองเอาไปเล่นมาแล้ว แรงดีดอ่ะมันแรงมาก คือ คือสมมุติชนกับตัว ตัวที่มันนิ่งๆอยู่ในสนามตัวอื่นๆอ่ะ เผลอๆอ่ะมันจะเด้งออกนอกสนามเองด้วยซ้ำด้วยความเบาของมันนะฮะ ก็จริงๆผมก็โทษเลยมันไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันก็ มันก็ต้องเล่นกับสนามมันนะเนาะ แต่ผมลองเล่นกับสนามมันแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลย แบบมันก็ไม่ได้แบบว่าแบบเอาชนะยากเกินไปขนาดนั้นเลยจริงๆนะฮะ ก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวที่มันไม่ดีเท่าความคาดหวังที่ผมคาดไว้อะเนาะ โอเค อันดับต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สามของตัวที่ชอบ ซึ่งนั่นก็คือไอ้นี่เลย L-Drago Destructor ตัวนี้เป็น Beyblade โฟร์ ดี ตัวแรกของผมเลยเนาะที่ผมได้มาตอนเด็กๆนะฮะ แล้วแต่สติกเกอร์นี้ไปหมดแล้วนะ อันนี้คือของเก๊เอามาเปลี่ยนนะฮะ ตัวนี้คือจริงๆอ่ะมันมีข้อที่ต้องหักคะแนนอยู่ แต่ผมอ่ะให้คะแนนมันเพิ่มขึ้นมากๆ เนื่องจากว่ามันอ่ะเอาเอาจุดด้อยของ Meteor L-Drago ซึ่งก็คือร่างก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ร่างร่างเนี้ย มันเอาจุดด้อยของ Meteor L-Drago มาพัฒนาต่อ จุดด้อยของ Meteor L-Drago คืออะไร Meteor L-Drago L-Drago เป็น Beyblade ตัวที่ดีมากนะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมเจอตอนเล่นมันนะฮะ ก็คือจุดที่ชนมันเป็นยางตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือจุดชนใหญ่ของมัน เห็นไหมฮะว่ามันจะยื่นออกมามากที่สุด มันคือจุดชนใหญ่แล้วมันเป็นยาง ซึ่งนั่นทำให้ทำให้เกิดอะไรขึ้น มันทำให้ดูดหมุนได้ดีจริงฮะ แต่ว่ามันทำให้แรงชนอ่ะมันน้อยลง แรงชนมันจะน้อยลงค่อนข้างจะมากเลย แบบจากบางจากบางตัวที่แบบชาร์จชาร์จโมเมนตัมมาประมาณนี้แล้วหมุนมาเร็วขนาดนี้แล้วชนกันแรงประมาณนี้แล้วอ่ะมันชนควรจะชนตัวนั้นเด้งออกจากสนามได้แต่มันดันชนไม่ได้ เพราะว่ายางของมันเนี่ยช่วยดูดแรงหมุนของมัน แต่ว่าช่วยฝั่งตรงข้ามไม่ให้โดนมันตีออกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเอามาพัฒนาต่อ จะสังเกตอะไรไหมฮะ สีแดงนี่คือยาง มันก็คือการเอายางเนี่ยกับเหล็กเนี่ยประกบกันทำให้จุดตีของมันอะตีไปพร้อมกันนะฮะทำให้สามารถยังดูดหมุนได้อยู่ แต่ว่าก็ยังตีแรงมากๆเช่นกัน จริงๆก็ต้องยกตัวนี้มาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นวิวที่ค่อนข้างจะเหมือนกันนะฮะ นั่นแหละฮะสองตัวนี้ก็จะอยู่อันดับเดียวกันเนาะ ซึ่งก็คืออันดับที่สามนะฮะ เออใช่ไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยก็คือก้น Final Survive ของมัน ภาค Burst ก็มีใช่ไหม Final Survive เนี่ย แต่ว่าเรียกว่าอย่างอื่นแหละ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ที่หมุนแล้วมันจะต่อพอมันใกล้หยุดหมุนแล้วมันจะกลับมาเป็นอยู่นิ่งๆอะนะฮะ ซึ่งการอยู่นิ่งของมันก็โอเคเลย เพราะว่ามันสามารถดูดหมุนได้ด้วย แต่ถ้าให้ดีเนี่ยทำให้มันไหลได้กว่านี้จะดีมาก เพราะว่ามันพอมันเป็นก้นชาร์ปเฉยๆเนี่ย พอมันเสียศูนย์แล้วมันครูดนะฮะ แต่ว่าแค่นี้ก็โกงแล้ว เก่งมากเลยตัวนี้ เข้าอันดับสองอันดับหนึ่งแล้วนะ อันดับสองจากตัวที่ผมไม่ชอบนะ ผมจะโดนด่าไหมถ้าผมบอกว่ามันเป็นตัวเนี้ย <laughs> พระเอกของเรานี่เอง อันนี้ต้องบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะ ตัวเอกเนี่ยผมชอบนะ มันเป็นดีไซน์ของเปกัสซัสที่ผมว่ามันก็เท่ดี มันมีผมชอบที่วิวมันเป็นปีกมากเลยด้วยเรื่องดีไซน์นะนะ สี original ก็สวย สีอันนี้ก็สวยนะฮะ ผมชอบ ผมชอบดีไซน์มัน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมไม่ชอบเลยก็คือ นี่ฮะ ตอนมันหมุนนะนะ ถ้ามันตีด้วยตรงเนี้ย มันก็จะโอเคนะฮะ แต่ว่ามันจะมีแง่งตรงนี้ฮะ ตรงคอเนี่ย ที่มันจะยื่นออกมา ซึ่ง ส่วนมากอะ เวลาโดนโจมตีอะมันจะไม่ได้โดนโจมตีตรงนี้นะ แง่งนี้มันจะยื่นออกมามากกว่า มันจะโดนโจมตีตรงคอเต็มๆเลย ซึ่งคอของมันเนี่ย เป็นเหล็กที่ชิ้นค่อนข้างจะบาง นี่เห็นไหม ชิ้นแค่นี้เอง ชิ้นมันมันจะค่อนข้างบางเนาะ ซึ่งพอมันเป็นจุดที่รับการโจมตีมากๆเนี่ย ผมพบเจอข้อเสียสองอย่างจากการที่เล่นมันมา อย่างแรกก็คือ พอ มันตีตรงคอ ตีมาโดนคอของมันเนี่ย มันจะทำให้เกลียวของ face เนี่ย เหมือนพอมันตีตรงเนี้ย มันทำให้แบบมันเคลื่อนเนาะ ไอ้ตรงเหล็กสองอันเนี้ยมันเคลื่อนออกจากกัน ทำให้ตัว face bolt เนี่ย มันโดนง้าง และเกลียวมันก็จะหวานแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เกลียวมันจะหวานแบบนี้เลย เหมือนเวลาเราดึงดึงน็อตออกมาโดยที่แบบว่า ไม่ได้ใช้อะไรไขอ่ะ มันก็จะค่อนข้างจะทำให้ตัว face bolt เสียนะฮะ หรือไม่บางทีก็จะทำให้ตัวเกลียวด้านในของไอ้ก้นมันเนี่ย หลวมด้วยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมอ่ะเคยทำตัวเนี้ยที่เป็นเหล็กของแท้แตกมาแล้ว แตกจริงๆเลยนะครับ ผมจำได้ผมเอาไปสู้กับนี่ไอเนี่ยไอแฟงลีโอนเนี่ย แล้วจุดโจมตีของแฟงลีโอนอ่ะ มันอยู่ตรงไอ้นี่พอดี อยู่ตรงไอ้คอมันพอดีนะฮะ แล้วมันแตกเลย ตอนนั้นจิตตกอยู่ฮะ ตอนนั้นยังไม่รู้จักกลุ่มมือสองด้วย คิดว่าตัวนี้มันต้องหายากแล้วทุกวันนี้แน่ๆเลย แบบว่าไม่รู้จะไปหาจากไหนดี จะซื้อของปลอมดีไหมหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่เคยทำเหล็กของแท้แตกมาก่อนเลยนะ จริงๆเนี่ยในชีวิตเนี่ยผมไม่เคยทำเหล็กของแท้พังเลย มีไอ้ตัวเนี้ยมันพังตัวแรก ผมก็เลย หักคะแนนมันเยอะมาก ข้อหาเรื่องความคงทนของมันนะฮะ มีปัญหาหลายอย่างจากไอ้คออันเนี้ยแค่อันเดียวเลย อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องเล็กกว่าก็คงเป็นก้น Final Survive ของมัน Final Dive สิ ก้น Final Dive ของมันเนี่ยแหละ คอนเซปต์มันดีนะที่ทำให้ตอนแรกอ่ะมันลงไปแล้วมันนิ่งๆใช่ไหม แล้วพอมันใกล้หยุดหมุนอ่ะมันก็จะวิ่งเร็ว แต่ทีเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นสาย Attack เนี่ย สาย Attack อ่ะมันทำฝั่งตรงข้ามให้ burst ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันไม่ใช่ภาค burst เนาะ ต้องชนให้เขาออกนอกสนามเท่านั้น ซึ่งตอนที่มันหมุนแรงอยู่คือเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะชนมันออกเนาะ แต่การที่ทำให้ตอนตอนแรกอ่ะมันค่อนข้างจะอยู่นิ่งแล้วไปหมุนแล้วไปหมุนเร็วทีหลังเนี่ย มันทำให้มันไม่ทันแล้วอ่ะ แรงมันไม่พอที่จะส่งตัวอื่นออกนอกสนามแล้วนะฮะ มันมีอยู่ แต่ว่ามีอยู่ครั้งที่มันทำได้ แต่ว่ามันไม่บ่อย โอกาสมันน้อยมากๆ ตัวนี้ก็เลย ผิดคอนเซปต์ด้วย ความคงทนไม่ดีด้วย ได้คะแนนแต่หน้าตาไปอย่างเดียวเลย ก็เลยต้องอยู่อันดับนี้นะฮะ ขอโทษแทนเป็นแฟนพระเอกด้วย แต่ผมไม่ชอบตัวนี้จริงๆ ไม่ใช่ไม่ชอบหรอก แต่ว่า มันมันต้องอยู่อันดับนี้จริงๆอะ <laughs> อันดับที่สองของตัวที่ชอบที่สุดกันดีกว่า นี่เลย Phantom Orion ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าโหตัวโกงขนาดนี้นี่แทบจะเก่งที่สุดใน Metal Saga แล้วมั้ง ตัวโกงขนาดนี้ทำไมถึงมาอยู่ในอันดับนี้นะฮะ อ่ะผมจะไล่ไปทีละข้อแล้วกันอย่างแรกดีไซน์นะฮะ ผมชอบดีไซน์ของตัวนี้มากๆเพราะว่า ผมอะอย่างที่ผมบอกว่าผมชอบภาคนี้เพราะว่ากลุ่มดาว ตัวนี้คือ Phantom Orion นะ ผมจะขึ้นภาพกลุ่มดาว Orion ขึ้นมาตรงนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ เห็นไหมฮะ มันคือกลุ่มมันเอากลุ่มดาวอะมาใส่อยู่ในวิวด้วยนะฮะนี่ อันนี้คือดาวสามดวงที่เป็นตรงกลางบ้านเราภาษาไทยเขาจะเรียกว่าดาวไถหรือดาวเต่านะฮะ ของต่างชาติเขาจะเรียกกลุ่มดาวนายพรานเนาะ โอไรออนนะฮะ มันจะเป็นดาวไถอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นดาว สี่ดวงซึ่งเหมือนของจริงเลยนะฮะเหมือนเหมือนดาวจริงๆบนท้องฟ้าซึ่งเป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากเอาดาวมาเล่นได้เจ๋งมากนะฮะ แล้วก็ หน้าแฟนทอมของมันอ่ะก็ถือว่าดีไซน์ดีเลยบวกกับความโกงที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันหมุนได้ เจ็ดแปด นาทีเนี่ยถ้าเกิดชูดีๆเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยอาจจะอยู่อันดับหนึ่งได้ด้วยซ้ำนะฮะ
กำลังนั่งตัดอยู่เลยแล้วก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่ให้คะแนนตัวนี้อีกก็เพราะว่าการดีไซน์ Metal Wheel ของมันนะฮะที่ว่า เห็นไหมฮะตรงกลางมันจะไม่มีเหล็กเลยมันจะเป็นพลาสติกนะฮะ ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นมันทำให้เกิดแรงหนีศูนย์กลางฮะซึ่งยิ่งแรงหนีศูนย์กลางมากเนี่ยมันจะทำให้เบเบดเนี่ยหมุนได้นานขึ้นนะฮะ ตรงกลางตรงของตัวนี้มันก็เลยไม่มีเหล็กอยู่ข้างในเลยนะฮะ อยู่แค่ขอบๆอย่างเดียว แล้วก็บวกกับ bearing drive ที่เอาไปใช้เป็น bearing driver ในภาคในภาค drive เอ้ยในภาค burst ด้วยซ้ำไปเนี่ย ทำให้ตัวนี้หมุนได้นานมากลืมพูดไปได้ยังไงก็ไม่รู้ตัดจะเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค ตอนนี้มาดู อันดับที่หนึ่ง ของตัวที่ผม ไม่ชอบที่สุด ก็คือนี่ฮะ ไซโครนอส อ้าวทำไมอ่ะไซโครนอสทำอะไรผิดอ่ะ มันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ก็คือวิวมันเท่สวย สวยเลยแหละ แล้วเป็นตัวที่ดีด้วยตัวที่แบบสาย stamina ที่ค่อนข้างจะดีเลย แต่ สิ่งเดียวที่มันผิดเลยนะฮะ ตัวแล้วมันผิดร้ายแรงที่สุดจนทำให้ผมมันต้องให้มันมาอยู่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือถ้ามีแต่โหมดเนี้ย ผมจะไม่ว่าอะไรมันเลยแต่ว่ามันดันดีไซน์ให้มีสองโหมดเนี่ยสิ ซึ่งสองโหมดโหมดที่สองของมันโหมดนี้จะเรียกว่าโหมด Stamina เนาะก็คือ พี ซี Frame ตรงนี้มันจะ free spin แต่อีกโหมดของของมันก็คือโหมด Attack ที่นี่มันจะพลิกด้านมาอย่างนี้แล้วมันจะมีแง่งตรงนี้แง่งตรงนี้มันจะล็อกกับรูตรงนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้ ทำให้ตัวนี้มันแข็งแล้วมัน free spin ไม่ได้เห็นไหม ซึ่งโหมดเนี้ย มีปัญหามากๆ เพราะว่าจุดชนของมันอะ เป็นพลาสติก แล้วเป็นพลาสติกชิ้นแค่นี้เอง ดูดิ พลาสติกชิ้นบางๆแค่นี้ อย่างที่ทุกคนสังเกต นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ นี่ผมติดกาวช้างไว้ มันแตกครับผม ผมอะตอนนั้นอะผมตัวนี้มาอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ มันคือตัวจากกล่องนี้เลย ตัวจากกล่องที่ผมเอามาให้ดูเทียบของเก๊ก็ก่อนอะมันคือตัวจากกล่องนี้เลย มันอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็ก แล้วมันมีวันหนึ่งผมก็สงสัยว่าผมมาดูกล่องนะ แล้วผมก็สงสัยว่าเอ้า มันมีสองโหมดนี่หว่า เล่นโหมดเดียวมาตลอดเลย มาลองเล่นอีกโหมดหนึ่งบ้างดีกว่า แล้วผมก็สลับ แล้วผมก็คิดว่า เอ๊ะ เนี่ย เหล็กมันเหล็กมันชนกับพลาสติกเลยเนี่ย พลาสติกมันไม่หักเหรอ แล้วผมก็คิดว่า โอเค ไม่เป็นไรหรอก เขาทำมาให้มันเล่นอย่างนี้ได้ มันก็ต้องเล่นได้ดิ อย่าไปเล่น อย่าหาทำ <laughs> เพราะว่าผมเล่นครั้งเดียว มันแตกเลย ทันทีนะฮะ ทันทีเลยที่ผมเล่น เอาเล่นครั้งเดียวเองนะ เพิ่งสลับมาแล้วก็ลองเลย แล้วมันแตกเลย ตอนนั้นตอนเด็กด้วยแบบว่าจิตตกมากนะฮะ ยังไม่ได้แบบไม่รู้จะซ่อมยังไง <laughs> แบบ ไม่ไหวจริงอ่ะ อันเนี้ยคือเขาเขาไม่ควรจะดีไซน์มาให้มันเล่นอย่างนี้ได้เลยอ่ะ คือ มันตัวนี้มันอาจจะมีข้อเสียอย่างเดียวนะ แต่เป็นข้อเสียที่แบบใหญ่มากๆอ่ะ ใหญ่จนผมต้องให้มันอันดับเนี้ย มันเป็นเบที่ดีมากด้วยนะ แล้วเป็นวิวที่ดีมากด้วย แต่มันไม่ควรบอกว่ามันเล่นได้สองแบบ ไม่ควรเลย <laughs> ตัวนี้ก็ต้องอยู่อันดับนี้ไปนะฮะ เพราะว่ามันผิดพลาดใหญ่หลวงจริงๆ มา มาดูความผิดหวังแล้ว มา มาดูตัวที่ผมชอบดีไซน์ของมันมากที่สุด จริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าเอามาพูดในทุกวันนี้ มันคงจะไม่ว้าวเท่าไหร่แล้วแหละ เพราะว่า เท่าที่ผมดูมา Burst อ่ะ ใช้เทคโนโลยีที่ใช้กับตัวนี้มาเยอะแล้ว แต่ ด้วยความที่ว่าผมเล่นภาคเมทัลไง แล้วผมรู้สึกว่า แอนเนี้ยมันเพิ่งมาแล้วมันแปลกใหม่ แล้วผม Amazing กับมันมาก ซึ่งก็คือตัวนี้เลย Duo Uranus นะฮะ ตัวนี้มีดียังไง เอ่อ อย่างแรกเลยผมต้องพูดถึงเรื่องดีไซน์ก่อนว่าดีไซน์ตัวเนี้ย ไม่ค่อยถูกโฉลกผมมากนะ ผมว่า ไอตัว เควิลมันเล็กไป แบบเวลาเอาไปใส่ตัวอื่นอ่ะ มันจะรู้สึกว่าหน้าปัดมันเล็กมากๆ แล้วเหล็กมันก็จะกว้างๆอ่ะนะฮะ แล้วก็ ใช้ก้นกับแท็กกับก้นที่สิ้นคิดสุดๆ แบบเดียวกับไอ้นี่เลย แล้วก็แบบเดียวกับเฟรมบิกซิสเลยนะฮะ แต่ว่าที่ผมต้องให้มันอ่ะ คือส่วน Metal Wheel ล้วนๆเลยฮะ Metal Wheel ตัวเนี้ย มันมีสองโหมดฮะ โหมดเนี้ยที่ผมใส่อยู่อ่ะ มันคือโหมด Stamina จะเห็นว่าทุกอย่างมันปิดเรียบหมด เห็นไหม แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะฮะ เป็นโหมด ถ้าน่าจะเป็นโหมด Attack แหละ ผมคิดว่านะ ซึ่งเราเราเปลี่ยนด้วยการเนี่ยฮะ โหมด Stamina มันอยู่ตรงนี้ เราหมุน หมุนให้อันนี้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ทุกคนสังเกตเลยไหม เหล็กมันจะ shift ออกมานิดนึงนะฮะ ซึ่งการหมุนแบบนี้ทำให้มันคือการเปลี่ยนศูนย์ถ่วง ศูนย์ถ่วงมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ มันจะเปลี่ยนศูนย์ถ่วงทำให้เบเบดเนี่ย หมุนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดอยู่ในโหมด Stamina การหมุนของมันจะค่อนข้างนิ่งมาก แต่ว่าถ้าอยู่ในโหมด Attack อ่ะ การหมุนของมันอ่ะก็จะส่าย ตอนนั้นนะฮะ ที่ผมรู้ว่ามีเทคโนโลยีนี้อยู่เนี่ย ผมอะชอบมาก ผมแบบว่า โอ้ มันแค่เปลี่ยนบิดเหล็กนิดเดียวอ่ะ มันเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ มันเปลี่ยนวิธีการหมุนของเบได้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำให้แบบว่าตอนนั้น Amazing มาก แต่อย่างที่รู้ๆนะฮะ ทุกวันนี้ภาค Burst ก็ใช้แบบนี้กันหมดแล้วนะฮะ ถ้าผมเห็นก็จากเหล็กของไอ้นี่ป่ะ Union Achilles อะที่แบบบิดแล้วมันจะส่ายได้อะก็ ผมว่าเขาพัฒนามาจากตัวนี้นี่แหละฮะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่ม เอาจริงตัวนี้ไม่ใช่ตัวเริ่มในการหมุนส่ายนะ จริงๆมันเริ่มมาจากไอ้นี่ฮะ เริ่มมาจากไอ้นี่เลย Basalt Hologium นะฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นเหล็กที่หมุนส่าย แต่มันมีโหมดเดียวไง คือหมุนส่ายมันก็ส่ายเลย แต่ตัวเนี้ยมันปรับโหมดได้ ซึ่งโอ้ Amazing สุดๆ นั่นแหละฮะ ทำให้ได้ใจผมไปเต็มๆเลย ได้ใจเด็กยุคที่ยังไม่มีภาค Burst อะเนาะ <laughs> จริงๆก็มีหลายๆตัวที่น่า mention อะนะฮะ อย่างตัวเนี้ยถึงจะไม่มีอะไรโดดเด่นพอให้พูด แต่มันก็จริงๆก็เป็นเบที่ดีมากเลยนะ อย่างตัวเนี้ยก็ผมว่ามันก็เข้าใจออกแบบที่แบบว่าตอนแรกไอ้เนี่ยตอนที่ลงไปแรกๆมันจะไม่หมุน แล้วมันก็ค่อยๆกางออกมาตอนที่มันหยุดหมุนเนี่ย อืมมันก็ดีไอ้นี่ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็เป็นดีไซน์ที่แปลกใหม่ดี จริงๆจะเรียกว่าแปลกใหม่ก็ไม่ได้หรอกใช้มาตั้งแต่ดาเชลแล้วนะฮะ แต่ว่าผมว่าในการเล่นของมันอะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ ผมก็เลยไม่ได้ให้มันมาอยู่นะฮะ แต่ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะแฟนซีเลย มีลูกบอลตั้งสี่ลูก ปกติเขามีแค่สองลูกเอง ตัวเนี้ย เกือบอยู่ใน top แย่แล้ว เพราะว่าผมว่าเห็นฝรั่งเขาไปเล่นล่ะ แล้วผมว่าก้นที่มันสูงเนี่ย มันจะงัดให้ face มันพังนะฮะ ตัวนี้ก็เกือบได้อยู่ในตำแหน่งแย่แล้วเหมือนกัน แต่ผมเนี่ยยังไม่เคยประสบเจอกับตัวเองไง ผมก็เลยจะยังไม่ตัดสินไปก่อนนะฮะ อันนี้คือ ที่ผมเอามา มันคือจากประสบการณ์ที่ผมเล่นเนาะ นี่จริงๆตัวเนี้ยก็น่าพูดถึง ตัวเนี้ยน่าพูดถึงตรงที่ว่ามันก็มีอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ Facebook ดีไซน์ใหม่ของ Leon นะฮะ ที่เอาคำว่า Leon สุดกราฟฟิตี้ออก อย่างกับอย่างกับ <laughs> เป็น paint อย่างกับกราฟฟิตี้นะฮะ ตัวเก่าอะเอาออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเขี้ยวกรงเล็บ แล้วก็มีดาวอยู่ ไอการแปะดาวไว้ที่กรงเล็บแบบเนี้ย ผมชอบมากเลย มันคือไอตัวดาวเนี่ย มันคือดาวเรกูลัสนะฮะ คือกลุ่มดาวสิงโตเนี่ย มันจะมีดาวดวงหนึ่งที่ ใหญ่แล้วก็สว่างเป็นพิเศษ ซึ่งนั่นก็คือดาวเรกูลัสที่อยู่ตรงส่วนที่เป็น กรงเล็บของสิงโตนั่นเอง แล้วมันเอากิมมิกเนี้ยมาใส่ตรงนี้ทำให้แบบว่าตัวเนี้ยผมชอบ แต่มันยังสู้ไอ้นี่ไม่ได้เนาะ เพราะอันเนี้ยมันเอามาทั้งกลุ่มดาวเลยนะ มันแพ้ <laughs> ไอ้นี่มันมีดาวเดียว ไอ้นี่มันมีหมดเลย อย่างอย่างไอตัวเนี้ยผมอะ จริงๆจะให้อยู่โหมดเดียวกับโหมดงงเหมือนกันโหมดว่าไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนดีเพราะว่า มันมีต้องสามโหมดนะแต่ผมไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไง นี่ทุกคนช่วยผมดูก็ได้นะ เคยเห็นไหมวิงเปกาซัสเนี่ยเนี่ย มันจะมีเนี่ย ถ้าเกิดมันจะมีโหมดอยู่นะ เนี่ยเลขศูนย์เห็นไหม เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองเนาะแล้วก็จะมีลูกศรอยู่ตรงนี้ บอกว่าถ้าชี้ไปตรงเนี้ยจะจะเป็นโหมดหนึ่งแล้วก็โหมดสองแล้วก็โหมดสามบิตอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียวเลย ไม่รู้มันต่างกันที่อะไรศูนย์ถ่วงเหรอแต่ศูนย์ถ่วงมันก็คือสามด้านมันก็เท่ากันหมดไงทั้งปีกทั้งอะไรสามด้านมันเท่ากันหมดเลยศูนย์ถ่วงมันก็ไม่น่าใช่ทำให้แบบ ไม่รู้จะเอาไงกับมันอ่ะมันมันโหมดมันต่างกันยังไงผมยังแยกไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> ก็ น่าจะครบทั้งหมดทั้งหมดแล้วแหละ อันนี้ก็คือคลิปจัดอันดับในวันนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ อยากให้ผมจัดอันดับอะไรก็บอกบอกกันเข้ามาได้นะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมเพียงคนเดียวนะ แบบว่าถ้าถ้าไปดูเว็บอื่นๆหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเกณฑ์ผมอะไม่ได้วัดจากตัวที่เก่งนะ ผมวัดจากดีไซน์แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะ แต่ ในอนาคตอาจจะทำบ้างแบบว่าสิบอันดับตัวที่เก่ง หรือว่าสิบอันดับตัวแบบว่า ตัวที่แบบในอนิเมะมันโคตรเก่งเลย แต่ทำไมออกมาออกมาเป็น product แล้วมันห่วยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะมีในอนาคตไป กดติดตามกันไว้นะฮะ ในอนาคตมาแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย